ก็ก็เนี่ยแหละครับเป็นงานฉลองเหมือนกับไม่จบไม่สิ้น
เออ
เพราะเพราะหลายคนก็บอกว่าพี่วูดดี้แต่งไปแล้ว
ทุกคนบอกว่า ยังไม่จบอีกเหรอแล้วบอกว่า สิบปีแล้วแต่งแบบกฎหมายยังไม่ผ่านแต่งกันเอง
อา
แล้วคนก็เข้าใจว่าแต่งแล้ว แล้วพอกฎหมายผ่านสมรสเท่าเทียม
ก็แต่งใหม่
ตอนนั้นก็ไปแถลงตอนนั้นไปงานแถลงข่าวที่เนี่ยแล้วทุกคนก็นึกว่านั่นคืองานแต่งแต่งหมู่ฮะ
จดทะเบียน อืมอืม อาเออไม่ใช่ <chuckles>
ไม่ได้แต่งวันนั้นก็มา พี อาร์ เสร็จแล้วจดทะเบียนก็ไม่ได้ไปกับเขาในวันที่ ยี่สิบสาม เพราะว่าอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ อืม
แล้ววัน ยี่สิบเจ็ด กลับมาก็จดทะเบียนภายในครอบครัว
ก็มาจดทะเบียน อะฮะ
ตอนนั้นก็แบบร้องไห้ขี้มูกโป่งเพราะว่าพ่อแม่ไม่เคยมาร่วมงาน
อืม อืม
เสร็จแล้วอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี่ก็จะเป็นงานที่เหมือนเป็นงานปาร์ตี้อย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
กี่คน กำลังคิดนะ
อืม
ประมาณพันกว่าคนครับ
โอ้โฮ จัด จัดที่ไหนครับ
จัดที่ราชมังคลา
<chuckles> ราชมัง <chuckles>
ตอนแรกก็จะเล็กๆ เสร็จแล้วก็อ้าวมีใครอีกนะใส่เข้าไปอ่ะใครอีกนะใส่เข้าไป
อา นี่งบเท่าไรครับพี่วู้ดดี้
ไม่ได้ไม่ได้คิดงบเลยครับตอนนี้
หนึ่งพันห้าร้อยล้าน
<chuckles>
ไม่เยอะไม่เยอะจริงๆง่ายๆเรียบๆแล้วก็
ง่ายๆอา
ง่าย
มี partner มากมายมาร่วมงานนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่เป็นการเฉลิมฉลองแล้วจบแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีฉลองอีกแล้ว
อืม
จบแล้วจริงๆ
อืม